ครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวสันต์พาแซบ วันนี้นะครับ ผมพามาชมวัตถุมงคล ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคล ที่จัดสร้างในปีพ.ศ. 2564 นะครับ ซึ่งเป็น รุ่น เหรียญเสมานะครับสิงห์พยัคฆ์พันล้าน เป็นเหรียญเสมานะครับ วันนี้นะครับพามา รับชมว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับผมได้มา2รุ่นนะครับรายการรุ่น พามาชมกันเลยครับ หน้าตากล่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า นี่ครับเหรียญแรกเป็นแบบนี้ครับ ดูความสวยงามครับ นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ รุ่นสิงห์พยัคฆ์พันล้าน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญนี้นะครับ มาดูนะครับว่า มีความสวยงามขนาดไหนรับชมกันเลยครับ ผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ เป็นลงยา น้ำเงินนะครับข้างบน ก็ลายกระหนกตรงนี้เป็น สีลุ้งนะครับ สีลุ้ง สวยงามมากครับ ครับหน้าตาหลวงปู่ เป็นลงยาน้ำเงินนะครับ ข้างๆนี้เป็นลงยาสีลุ้งนะครับ สวยงาม ด้านหลังมี ตอกเลขนะครับตอกเลข ดูครับเป็นเลขอะไร นี่ครับ เลข775นะครับเกือบตองนะครับเหรียญนี้ ด้านหลังจะเป็นสิงคู่นะครับ เป็นสิงคู่ หน้าไปคนละทางนะครับ สวยงามจริงๆครับตรงนี้ มาชมอีกองค์นะครับ มาชมอีกองค์ องค์นี้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลงยาแดงนะครับ ลงยาแดงนี่เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับองค์นี้ เนื้อทองทิพย์ลงยาแดง ตอกเลขโค้ดเหมือนกันนะครับ ชมหน้าหลวงปู่ครับ สวยงามนะครับ ลายกระหนก ข้างๆลายกระหนกนี้เป็นลงยาม่วงนะครับ ลงยาม่วงข้างบนนี้เป็นลงยาแดง จะมีความสวยงามครับลวดลายสวยงามลายกระหนก นะครับ หน้าตาหลวงปู่ครับ มีเมตตาสวยงามนะครับ มาดูเลขครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เลข27เป็น2734นะครับเหรียญนี้ มันมีต่อโค้ดทางนี้นะครับ ต่อโค้ดพอตรงนี้นะครับ เป็นสิงคู่เหมือนกันสวยงามนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาแดง ทองทิพย์ลงยาแดง แล้วก็ลายกระโดดข้างนี้เป็นลงยาม่วงนะครับ เหรียญนี้นะครับน่าจะเป็นเหรียญทองแดง เหรียญทองแดงลงยา เหรียญทองแดงลงยาน้ำเงินข้างบนนี้นะครับข้างๆลายกระหนกนี้เป็นลงยา เป็นสีลุ้งนะครับสวยงาม คนละแบบนะครับสวยคนละแบบ ด้านหลังครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ สวยงามนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ ให้จำกล่องนะครับ กล่องเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นสิงห์พยัคฆ์พันล้านนะครับ สิงห์พยัคฆ์พันล้าน นี่ครับ กล่องเหมือนกันเลยนะครับ เป็นรุ่นสิงห์พยัคฆ์พันล้าน หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จัดสร้างปี 2564 นะครับ ซึ่งผมก็ได้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวสันต์พาแซ่บด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ